สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน EP ที่ 690 กันค่ะ วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกัน ทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นหมายเลข 3 วันนี้ค่ะ หากท่านสนใจเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข 3 เข้ามาได้เลยนะคะนี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ พี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบลายไทยนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะ หรือท่านใดนะคะสนใจนะคะ พระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต้หมายเลข 7 ค่ะ แจ้งปิดหมายเลข 7 เข้ามาได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะจัมโบ้รุ่นที่ 2 ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่องค์สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบค่ะด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 10 11 เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รายการที่ 14 นะคะ ก็จะเป็นตะกรุดของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ หรือท่านใดสนใจหมายเลขที่ 17 18 19 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ คุณท่านพระบ้านรายการดีๆ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1 เลยนะคะ วันนี้รายการที่ 1 ขอเปิดด้วยชุดเบญจภาคีรวยราบยศเงินทองนะคะพี่ๆหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ เก็บเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ชุดนี้ประกอบไปด้วยทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันนะคะพี่เป็นชุดเบญจภาคีนะคะ เรียกกันนะคะ มีพระนางพญานะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ พระรอดนะคะ กรุเก่าเดิมจังหวัดลำพูน พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พระผงสุพรรณนะคะพี่ๆ อย่าพระผงสุพรรณนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีและพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะเนี่ยชุดเบญจภาคียอดนิยมนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้มาปล่อยแบ่งปันให้ท่านที่ศรัทธาได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ชุดนี้ท่านได้รับไปเลยทั้งหมด 5 องค์นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะพี่ๆที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะนี่ค่ะ พระซุ้มกอนะคะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมเลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อหามวลสารดีองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักค่ะ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม แอดไลน์มาได้เลยนะคะ บ้านเขียวเข้ามาได้เลยนะคะ หรือท่านใดนะคะ รับชมผ่านคลิปวิดีโอนะคะ หากศรัทธาอยากเก็บชุดนี้ไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ ชุดเบญจภาคีค่ะ ยอดนิยมเลยนะคะ แบ่งปันนะคะที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข 2 ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพระยอดนิยมเช่นกันนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่ทวดต้องมารายการที่ 2 วันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 5 พิมพ์ด้วยกันนะคะ มีหลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์หูขีดค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์ฉลูดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์ไหลจุดนะคะ และหลวง ปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะ 5 องค์แบบนี้นะคะ ท่านใดรับท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้เก็บกันให้ทันนะคะพี่ๆไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ หาชุดแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้เก็บกันง่าย ๆนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ ชุดนี้ท่านได้รับปล่อยให้เลยที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทพี่ๆจะได้รับทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันนะคะ ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ ได้พร้อมชุดแบบนี้เลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 3 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญกระไหลนะคะพี่ๆเนื้อกระไหลทองนะคะนี่ค่ะ องค์ลงรักปิดทองนะคะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเลี่ยมลายไทยงดงามเลยนะคะพี่สวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ พร้อมห่วงๆค่ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆแล้วก็องค์ลงรักปิดทองนะคะ ท่านใดศรัทธาเหรียญนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ 500 บาทค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 4 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบองค์ลงรักปิดทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อหามวลสารท่านชัดนะคะ องค์พระเดิมๆสภาพสวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะพี่ ท่านใดได้ไปในวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ พี่ๆดูนะคะ องค์พระนะคะ องค์ลงรักปิดทองเต็มองค์เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมองค์นี้พร้อมห่วงให้กับพี่ๆเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นหลังแบบนะคะ ปิดตาพ่อแก้วท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันให้เลยที่ 500 บาทค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงใบลานค่ะพี่ๆใต้ฐานฝังตะกรุดเต็ม1ดอกนะคะ นี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะเลี่ยมกรอบงดงามค่ะด้านข้างเป็นลายไทยนะคะ องค์นี้เป็นปิดตาหลังยันดวงเล็กนะคะพี่ๆนี่ค่ะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะท่านใดสนใจองค์นี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่600 บาทค่ะ600 บาทพร้อมส่งนะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะแขนขาท่านเรียวเล็กงดงามมากๆเลยนะคะที่สำคัญท่านได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมที่อื่นแล้วนะคะท่านใดสายหลวงปู่โตเก็บได้เก็บค่ะแบ่งปันนะคะเนื้อผงใบลานองค์นี้600 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข6ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพิมพ์ปลดหนี้ของหลวงปู่โตชื่อรุ่นดีด้วยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นเนื้อก้นครกลายเสือนะคะนิ้วมือ10นิ้วท่านชัดหูแขนนะคะพี่ๆนี่ค่ะดูตรงแขนนะคะใต้ฐานฝังตะกรุดเต็ม1ดอกค่ะองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆเห็นรู้ไหมคะเลี่ยมแล้วก็พร้อมห่วงนะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะองค์นี้นะคะเป็นพิมพ์จัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเป็นจัมโบ้รุ่นที่2นะคะเนื้อก้นครกลายเสือค่ะพี่ๆนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านใดสายหลวงปู่โตอยากให้ได้องค์นี้ไปเก็บกันนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดมีสร้อยอยู่แล้วองค์นี้นะคะขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะพี่ เป็นจัมโบ้ของหลวงปู่โตด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะนี่ค่ะเนื้อปิ้นคราบปิ้นองค์สวยครบสูตรเลยนะคะจัมโบ้รายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่650 บาทค่ะ650 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข8ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานค่ะวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พี่ๆจะได้รับทั้งหมดเลยนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมๆค่ะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้นะคะพี่นี่ค่ะเป็นพิมพ์ทรงไก่นะคะหางพวง3เส้นค่ะเนื้อดินเผายอดนิยมเลยนะคะพี่หน้าตราองค์พระท่านชัดนะคะนี่ค่ะที่สำคัญด้านบนนะคะมีผงมหาอุดนะคะพี่ๆนี่ค่ะผงมหาอุดนะคะแล้วก็เป็นเลี่ยมค่ะเลี่ยมกันน้ำเก็บได้ยาวๆเลยนะคะพี่ๆนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันอีกทีได้นะคะท่านใดสนใจเนี่ยรายการนี้นะคะวันนี้แบ่งปันให้พิเศษค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะรายการนี้หลวงพ่อปานค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลข9ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสังวรพิมลค่ะหลวงปู่โตเช่นกันค่ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ3ไตรมาส2521ถึง2523นะคะพี่องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงเกสรนะคะพี่เนื้อผงเกสรองค์พระจะออกสีเหลืองนะคะงดงามค่ะใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกพิมพ์นี้เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นที่2นะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะเนื้อผงเกสรจัมโบ้รุ่นที่2นะคะ นี่ค่ะ เนื้อผงเกสรนะคะพี่ๆด้านหลังเนื้อปิ้นคราบปิ้นองค์สวยครบสูตร 100% องค์สภาพสวยเก่าเดิมเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันดวงเต็มค่ะจัมโบ้รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่600บาทค่ะ600บาทเท่านั้นนะคะเก็บได้เก็บนะคะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลข10ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะองค์นี้เป็นพระเนื้อว่านค่ะพี่ๆดูนะคะคราบไข่ขึ้นตามซอกองค์พระนะคะแล้วก็ตรงหน้าอกตรงนี้นะคะฝังตะกรุดทอง1ดอกนะคะหน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะตรงหน้าผากจมูกนะคะพี่เห็นรูปภาพนะคะนี่ค่ะเห็นหน้าตาท่านชัดหลวงพ่อทวดนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดศรัทธาปล่อยแบ่งปันให้เลยที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดให้นะคะท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะด้านหลังฝังตะกรุดดอกยาว1ดอกด้านหลังเลยนะคะพี่นี่ค่ะ ของหลวงพ่อทวดนะคะองค์นี้แบ่งปันนะคะ500บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข11ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านเช่นกันนะคะด้านในจะขดลวดค่ะพี่ๆเป็นขดลวดทองแดงนะคะคนสมัยก่อนนะคะเขาจะชอบขดลวดกันนะคะพี่เพื่อเอาไว้บูชาห้อยกันนะคะ นี่ค่ะเป็นพระเนื้อว่านองค์เก่าองค์งามสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำด้านนอกอีกทีนะคะนี่ค่ะ ท่านใดสนใจองค์นี้นะคะปล่อยให้เลยนะคะหลวงพ่อทวดที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข12ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อ รวยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อรวยค่ะองค์หล่อโบราณหลวงพ่อรวยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อรวยรายการนี้นะคะแบ่งปันให้เลยที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะอำเภอภาชีค่ะพี่ๆ ท่านใดศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะหลวงพ่อรวยค่ะ450บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อนะคะที่หมายเลข13ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่เผือกนะคะวัดกิ่งแก้วค่ะเป็นพระเนื้อผงเป็นพิมพ์ขุดสระเล็กนะคะพี่ๆ เนื้อหามวลสารนะคะพี่ๆเนื้อผงนะคะพุทธคุณท่านล้นหลามเลยนะคะนี่ค่ะเลี่ยมกรอบเลยนะคะแบ่งปันให้เลยที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันค่ะท่านใดเข้ามารับชมในช่องปัญญาวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้น้องยินดีมากๆค่ะมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข14ค่ะรายการนี้นะคะเป็นตะกรุดมหาปราบครอบจักรวาลนะคะเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะปลุกเสกโดยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องไปเลยนะคะพี่ นี่ค่ะตะกรุดหลวงปู่บุญรายการนี้นะคะ ดอกยาวเลยนะคะแล้วก็เป็นถักเชือกเก่าค่ะพี่ ถักเชือกลงรักเก่านะคะขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับท่านได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ ตะกรุดของหลวงปู่เพิ่มนะคะ นี่ค่ะงามมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะตะกรุดของหลวงปู่เพิ่มนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข15ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะพี่ๆเหรียญพ่อมุมนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ นี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะเหรียญพ่อมุมค่ะ จังหวัดศรีสะเกษเป็นเหรียญปี17อายุท่าน89ปีนะคะ วัดปราสาท เยอเหนือนะคะพี่ๆหลวงพ่อมุมรายการนี้ท่านใดศรัทธาแบ่งปันให้เลยที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข16ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพระพรหมนะคะท่านท้าวมหาพรหม ธารานะคะพี่ๆเหรียญเป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะ หลวงพ่อพรหมรายการนี้แบ่งปันให้เลยที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะด้านหลังนะคะเป็นเหรียญจากเพชรค่ะพี่ๆนี่ค่ะ หูห่วงเดิมๆเลยนะคะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะพี่ๆเป็นเขี้ยวตัวนั่งนะคะนี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกระเช้านะคะกระเช้าเป็นเงินผสมนะคะพี่ๆเป็นเงินเก่าเงินโบราณนะคะ นี่ค่ะเลี่ยมกระเช้าพร้อมหูห่วงเลยนะคะ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานมีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะเขี้ยวตัวนี้ท่านใดศรัทธาขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่550 บาทค่ะ 550 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆเขี้ยวหลวงพ่อปานวัดคลองด่านค่ะท่านใดสาเครื่องรางไม่พลาดนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข18ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่ๆวัดสุทัศน์นะคะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะ เนี่ยค่ะองค์หล่อโบราณถือแล้วนะคะมีค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะองค์นี้ค่ะ พี่ๆดูใต้ฐานนะคะต่อโค้ดด้วยนะคะ ใต้ฐานชินราชองค์นี้ต่อโค้ดเห็นชัดเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะด้านข้างเลี่ยมนะคะ ท่านใดสนใจองค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข19ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่ นี่ค่ะหลวงพ่อทวดเบตงนะคะ มีคราบสนิมเขียวนะคะพี่ๆเลี่ยมกระเช้านะคะ ท่านใดสนใจหลวงพ่อทวดเบตงรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข20ค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะองค์หล่อโบราณนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกระเช้านะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะหลวงพ่อเงินขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข21ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระนาคปกของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆวันนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันให้4องค์แบบนี้เลยนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะ พระนาคปกของหลวงปู่ทิมนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะพี่ๆนี่ค่ะด้านหลังจะเป็นเหมือนกันหมดทุกองค์เลยนะคะเป็นหลังยัน5หลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะพระนาคปกท่านใดสนใจศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยให้หมดเลยนะคะ4องค์แบบนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ เป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิม4องค์นะคะ550 บาทค่ะ ต่อมานะคะมากันที่รายการที่22ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงรมดำนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นรุ่นอรหันต์สัมมาพุทโธนะคะอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะวัดแม่น้ำคูเก่านะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทิมรายการนี้นะคะท่านใดศรัทธาแบ่งปันให้เลยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่าย ๆ เลยนะคะท่านแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่านสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะหนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านรับชมในทุกๆวันค่ะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ ท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆ มาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ